พ่อไปไหนล่ะหนูบา พ่ออยู่นะ พ่อไปถูบ้านแล้วหนูบา ส่วนคุณแม่นั่งตัดคลิปจ้า
โอเค
ถูบ้านสะอาดมาก ไม่เหนียวเท้าด้วยนะคะ มีเทคนิคการถูบ้านไม่เหนียวเท้าไหมคะคุณพ่อ
ต้องไปดูแถวโปวครับ
ทำไมอะคะ
เทคนิคอยู่แถวนั้น
<laughs> เลิกเล่นได้แล้วค่ะ เทคนิคอยู่ข้างปวเนี่ยค่ะ <laughs> จังหวัดประจวบของเราเนี่ย มีโรงเรียนเทคนิคที่อยู่ติดกับโรงเรียนปวนะคะคุณไก่ก็เลยชอบเล่นมุกแบบนี้ ซึ่งเล่นมาประมาณสัก5 ปีได้แล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าลูกเพจกับคนดูคลิปจะเข้าใจเก็ตหรือเปล่า ที่ประจำของคุณชบาเขาไว้ส่อง เขาชอบสอดรู้สอดเห็น ได้ยินเสียงใครก็จะขึ้นไปนั่งบนหน้าต่างแล้วล่ะจ้ะ บ้า บ้าจ๋า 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 ชบา ชบา ชบาจ๋า ไม่สนใจแม่เลย ไปดูคุณพ่อ คุณพ่อออกไปข้างนอก หันซ้ายหันขวาตามพ่อเขา อ้าว พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
ขึ้นมา
โอ้ยคิดถึงแหลกบาไปหรือเปล่า หนูบาจะไปหรือเปล่า หนูบาจะไปหรือเปล่าคะ หนูบาจะไปหรือเปล่าคะ หนูบาจะไปกับแม่หรือเปล่าคะ <laughs> ทำท่าอย่างนี้คือจะให้อุ้มนะ <laughs> ถ้ายกสองขามาอะไรก็คือจะให้อุ้ม เพราะรู้ว่าแพนเนี่ยสะพายกระเป๋าลูกเนี้ย ก็คือแพนจะไปข้างนอก เขาก็จะไปด้วย ไปกันจ้า ไปจ้ะคุณพ่อรออยู่ เอาผ้าไปซักนั่นเองเมื่อวานไม่ได้เอาไป บรรยากาศหน้าบ้านเย็นสบายมากเพื่อนรัก เสียงกระดิ่งดังมาก บรรยากาศของเรานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าลมแล้วนะคะ เอาผ้าไปซักแล้วก็ไปซื้อยาแก้คันจ้ะ ป้าเจี๊ยบทำอะไรกินข้าวจ๊ะ ทอดมันกับข้าวเก่า <laughs> นี่จะด่าลูกหรือจะด่าแม่เนี่ย <laughs> ไปเอาผ้าไปซักกันจ้า ลุงไก่ขับเองเหรอจ๊ะ ใส่แมสนะจ๊ะ เอาไปกันจ้า ไปกันเลย บานั่งลงค่ะ บา นั่งลง เก่งมาก ปันจิบปันเจอเป็นที่หนึ่ง ไม่กี่วันเอง30แล้วอะ ร้านนอเพลียสซักรีดนะจ๊ะ เบ้าตาแม่กับลูกเหมือนกันเลยนะ สภาพหัวดิฉัน หลังจาก สระผมมา ทำไมหัวนี้มันหยองแหยงวะ แม่หัวแม่น่าเกลียดมากเลยลูก ไปก่อนเลยไปก่อนเลยถ้าจะไปวิ่งอะ สวยเหลือเกินคุณชบา
โอ้
ขนมมัน
มันตัวเล็ก ใช่ลิ้นมันยาวมาก
ชื่นใจ ชบาคุณจะเกินไปนะนั่นน่ะ
กี้มาเกยคางเกยคอ
ลงปล่อยมันสิที่เก้าอี้น่ะ
มันไม่อยู่ตัวมันสั่น
เล่นกับหนุ่มมินนะ เดี๋ยวให้ไปเป็นเมียคุกกี้เลย
เมื่อเช้าท่าไหนวะ แม่เขาว่า
ชบูกลับบ้านกันจ้าบ๊ายบายพี่มินก่อน กลับบ้านกันจ้า ปั๊มน้ำมันปตท.หัวเขานะจ๊ะ พาไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงป้าแก่กันจ้า ไปจ้ะ ไปจ้ะ เอาข้าวเหนียวมะม่วงไปฝากพี่จีกันพี่จีทำกับข้าวแล้วเหรอ ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากพยังไม่ได้กินข้าวเลย
กินข้าว ข้าวหรูด้วย
กับข้าวไฮโซ ทอดมัน
โซ
ผัดผักกาดแล้วก็ เก่งจืด
ก็เหลือ5 ชิ้นด้วยมั้ง
กินข้าวกับทอดมันเก่งจืด ไข่เจียวแล้วก็ผัดผักกาดข้าวเก่าๆแต่ก็ยังอร่อยอยู่แต่ว่าพี่เจี๊ยบทอดใหม่นะจ๊ะเพื่อนรัก
ไข่เจียวพริก
นี่ไข่เจียวเหรอ
ใช่แป้งไม่กิน ไม่กินเลยไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
ก็ทอดมันก็กินไม่เป็น
ไม่กินทอดมัน ลูกแป้งของพี่เจี๊ยบเขา
เขาก็ไม่เรื่องมากเขากินไข่เจียวแหละ อย่างอื่นเขาก็ไม่เอา บอกลูก
ลูกเงาะลูกเงาะ นี่เขาเรียกลูกเงาะปะเนี่ย
ลูกง้อหมูมันน้อยลูกง้อเยอะ
อร่อย ผัดอะไรนะ ผัดหัวไชโป๊ะ สินค้าตัวใหม่นะเพื่อนรักน้ำพริกปลาเค็มของพี่เจี๊ยบเขา เนี่ย มาลองกินดูเพื่อนรัก คล้ายๆน้ำพริกนรกนะเพื่อนแห้งๆร่วนๆแต่เป็นน้ำพริกปลาเค็มจ้า
อร่อยนะ
รสชาติจัดจ้านอร่อย เผ็ดแซ่บสนใจมาสั่งนะ น้ำพริกปลาเค็ม โอ้ยพี่จีเผ็ด เผ็ดจริงนั่นแกอะไรนะ
น้ำพริกเผ็ดน้อย
น้ำพริกเผาเหรอ
ใช่
น้ำพริกเผาเผ็ดน้อย
ให้ชิม
เอาเทมาดู
มันมีตักเหลือมันเหลือแค่นี้แหละ
โอเค น้ำพริกเผาเผ็ดน้อยเพื่อนเหลือเศษมาให้น้องชิมพี่จีขายนานแล้วนะแต่นางเพิ่งตักน้ำพริกแล้วมันเหลือเนี่ยนางก็เก็บไว้ก้นถุงให้แพนกิน น้ำพริกเผาเผ็ดน้อยก็จะอร่อยนี่ไม่มันนะจ๊ะเพื่อนรัก มันจะไม่มันนะน้ำพริกเผาเผ็ดน้อยเนี่ยไม่ใส่น้ำมันเยอะ
นี่มังสวิรัติ
โรยอะไรเหลาเนี่ย
มังสวิรัติ
น้ำพริกเผามังสวิรัติอันนี้น้ำพริกเผาเผ็ดน้อย ไม่มันนะจ๊ะ น้ำพริกเผาสูตรมังสวิรัติกับเผ็ดน้อยมันจะไม่มันนะ มังสวิรัติ เผ็ดน้อยกว่าเผ็ดน้อยนะ
พอๆกัน
ทำไมแพนกินรู้สึกว่ามันเผ็ดน้อยกว่าวะ
เผ็ดเท่ากันเลย
จริงเหรอ
หรือว่ามันมีเห็ดมั้งเห็ดรสเห็ดมันออกมันมีเห็ดมั้ง
มันออกคนละรสนะพี่จีมันออกอันนี้เหมือนมันเผ็ดน้อยกว่ามังสวิรัติเผ็ดน้อยกว่า
เอาเลยว่ามันจะออก
มังสวิรัติเผ็ดน้อยที่สุด
เพราะมันหวานหรือเปล่า
น่าจะใช่แต่มันไม่ได้หวานมากนะแล้วมันก็ไม่มันเกินใจถังได้นะจ๊ะมาเพื่อนรักกินข้าวเหนียวมะม่วงกันจากร้านป้าแก่นะเพื่อนรักเอ้ย ฉ่ำๆจ้า ข้าวเหนียวดีมะม่วงดี หวานฉ่ำมากเลยเพื่อนรักเอ้ย อร่อย สองสีพี่น้องใส่เสื้อสีม่วงธีมเดียวกันเลยอะ
เขาแบบช่วยของมัน
ปอกหัวหอมนะคะปอกแล้วก็เช็ดก่อนมันจะมีขี้ฝุ่นดำๆนะคะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอาไปล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง ไว้ทำน้ำพริกนะจ๊ะ ใครสนใจก็มาสั่งได้นะที่เพจ Facebook แพนด้าทำกินเองนะจ๊ะเพื่อนรักน้ำพริกยังขายอยู่เหมือนเดิมปลาอินทรีแดดเดียวก็มีปลาอินทรีเค็มก็มีเนอะ
ทัศนคติเราตรงกันมีความคิดที่เป็นแนวร่วมเดียวกันก็ ขอจะมือนะครับท่าน
มื้อเย็นของคุณชบานะคะก็เดี๋ยวจะแกะอันนี้นะคะห่อหนึ่งแต่ใช้ไม่หมดหรอกน่าจะใช้ครึ่งหนึ่งนะคะผสมกับอาหารเม็ดนะเมื่อเช้านางกินอาหารเม็ดอย่างเดียวนางกินไปนิดเดียวนะจ๊ะวันนี้ก็เลยจะมาผสมอาหารให้นาง เราแกะเทใส่กระปุกไว้นะคะเพราะว่าเราใช้ไม่หมด ผสม ครึ่งหนึ่ง นะคะ ประมาณนี้ ไม่รู้นางกินหมดหรือเปล่า หิวแล้วแหละ มาค่ะคุณชบา เชิญค่ะ 5 โมงเย็นของวันที่30อันนี้คือชามที่2นะคะ ที่มันเหลืออยู่ครึ่งกระปุกเมื่อกี้ก็ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แสดงว่าหิวมาก เพราะว่าเมื่อเช้านางไม่กินเลย นางกินนิดเดียว เพราะเป็นอาหารเม็ด อันนี้ผสมให้2ชามหมดเลยค่ะ พุงกลางแน่ลูกดิฉัน หมดแล้วจ้า กินด้วยความหิวโหย อิ่มแล้ว หัดอยู่ในกรงคนเดียวบ้างดิ อันนี้พี่ด้านั่งเฝ้านะ นางอยู่ได้นะ ถ้าพี่ด้าเดินไปนะร้อง หมาอะไรอยู่ในกรงตัวเดียวไม่ได้เลยอะ่ะ ต้องนั่งเฝ้า มันร้องดังมาก ร้องดังจนแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะเพื่อน พี่ด้าก็ไม่รู้จะทำยังไงกับนางจริง นี่ก็ฝึกให้นางอยู่ตัวเดียว แต่ว่าต้องนั่งเฝ้า งงไหม <laughs> คุณเขาว่าง ก็เลยมาตัดหญ้าหนูตัดให้ข้างบ้านฝรั่งด้วย แล้วก็ตัดหน้าบ้านตัวเอง อันนี้เป็นข้าวแคบนะคะ ที่เราซื้อมาจากร้านของฝากที่อุตรดิตถ์นะคะ หนูมินนี่ก็แบ่งมาให้ป้าด้าได้ชิมนะคะ มี2รสนะ มีรสเผ็ดกับรสไม่เผ็ด เดี๋ยวมาลองชิมกันจ้า หนูบา เห่าพ่อ เสียงดังหน่อยนะเพื่อนรัก อันนี้แบบไม่เผ็ด สัมผัสแรกคือ เหมือนกินพลาสติก แต่ว่า มาพอมันโดนน้ำลายจ้ะ มันก็จะนุ่มลง มันก็เค็มๆ หอมงา ส่วนตัวพี่ด้าโอเคนะ กินได้ อร่อยนะจ๊ะ หนูบาไปนี่ก่อน ส่วนตัวนะอร่อย แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกินได้มากกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองชิมอีกรสหนึ่ง มันก็กินเพลินๆเลยนะ อันนี้รสเผ็ด รสเผ็ดก็เค็มๆเหมือนกัน แล้วก็ มีเผ็ด ออกมานิดๆ เป็นการกินข้าวแคบครั้งแรกนะ อร่อยจ้ะรสเผ็ดอร่อย เขาเอาไปกิน อะไรได้มากกว่านี้ไหมเพื่อน เอาไปทำอะไรกินได้มากกว่านี้ไหม อร่อยดีนะ โอเครสเผ็ดก็อร่อย รสไม่เผ็ดก็หอมงา ดีใจที่ได้ลองกินนะ เปิดประสบการณ์ให้ชีวิต หลังจากตัดหญ้าแล้วทำอะไรต่อล่ะ คุณลุง เหนื่อยไหม
คืนฝาท่อคืน เขากบฝาท่อเราไว้
อ๋อเปิดฝาท่อเหรอคะ ตรงนี้ก็ถมแล้ว หน้าบ้านแพน ก็ดูโล่งหูโล่งตาเลยนะ สบายสบายที่หน้าบ้านจะเพื่อนรักบรรยากาศดีมาก วันนี้พี่พีชจะทำผัดกะเพรานะคะ นี่ผัดพริกแห้งเหรอพริกแห้งกระเทียมแล้วก็ใส่หมูสับรวนๆไปจ้า น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล ซอสปรุงรสฝาเขียว
เดี๋ยว
ผัดให้เข้ากัน นี่มันอร่อยตรงนี้ ผงอร่อยเพื่อนรัก ฝีมือเสี่ยพีทเขา อร่อยไหม ลูกแม่เจี๊ยบ เสร็จเรียบร้อย กะเพราเสี่ยพีท ตักข้าว ทำแล้วล้างถ้วยด้วยนะ เมื่อวานกูเห็นมึงกินข้าวอยู่มึงไม่ล้างถ้วย
ออกไปซื้อขนมแล้วเรากลับมาล้าง
เหรอซื้อขนมอะไร
ขนมคนเดินเดิน
อ๋อวันนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันอาทิตย์
ได้อะไรมาเมื่อวาน ไม่เห็นมาแบ่งให้กูเลย
ไปนั่งกินเฉาก๊วย แล้วก็
อ๋อ
แวะเซเว่นสรุป
ไปเดินถนนคนเดินแต่แวะเซเว่นอ่ะรู้เรื่อง มึงจ๋านิ่งๆนี่กูถ่ายไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาไปเอาออก ให้เราเขียนใบกะเพราเองนะ
ไข่ดาวจะหญิง พี่มึงทอดไข่ไก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำมันกันอีก
<laughs> โดนแล้วโดนแล้ว
ผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยกลัวน้ำมันกันนะ
โอ้ยพีทกูโดนน้ำมันหมูหนังหมูกระเด็นใส่หน้ากูมาเท่าไหร่แล้วที่แขนที่ขากูจะกลัวอะไรแค่น้ำมันไข่ดาวอีพีท พวกมึงมันอ่อน พวกมึงมันอ่อน
หมูสับ
ดาวไข่น่ากินเวอร์ อร่อยมาก
อ๋อจะเค็มไหมนะ
ก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาไง
อุ้ยไข่แดง นี่อร่อย
สุดยอดทำเองอร่อยเองอยู่แล้วนะเรานะมื้อเย็นเรากินส้มตำนะเพื่อนรัก นี่ และไลฟ์สดของเรา ที่เพจแพนด้าทำกินเอง แซ่บว่าอ้าย
แซ่บ
แซ่บอีหลี อีหลอเด้อพี่น้อง นอนได้แล้วค่ะคุณหนู 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่หลับไม่นอน หนูนอนนะลูกนะ น้องนอนนะคะ นอนได้แล้วบ๊ายบายพี่ๆสิคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย เด็กน้อยอยากจะขึ้นมานอนบนที่นอนกับแม่ ไม่ได้ค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้อาบน้ำหนูต้องนอนข้างล่าง ไปนอนที่ของตัวเองไปลูกไปนอนนะคะ บ๊ายบายนอนหลับฝันดีเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่ๆ